ศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี นางสาวกัญญารัตน์ใจสมุทร นางสาวเกศแก้วจันแก่น นางสาวจุฬาลักษณ์ประทุมวงศ์ นางสาวชลิตาสิงหา นางสาวนิชาหดม้า นางสาวณัฐยาจี้เอ้ย นางสาวธนัญญาเพ็งเหลา นางสาวณัฐฐากองกลาง นางสาวณัฐวรรณกองตาล นางสาวเบญจมาศประกอบแก้ว นางสาวปนัดดาทองถ่วง นางสาวผกามาศเสี่ยงเพ็ง นางสาวพิชยดาเกิดชัยศรี นางสาวนนทิชาบัวบาน นางสาวมาริสาเอี่ยมมงคล นางสาวรุ่งทิพย์บำรุงแจก นางสาวรุ่งนภากรุสุข นางสาววิสุดาด้นสอน นางสาววีรยานาคเนียม นางสาวสิริพรสอนพ่วง นางสาวสิริลักษณ์จันเปรม นางสาวสุทธินีเอี่ยมละออ นางสาวสุดาพรสุขใจดี นางสาวสุภพรเต็มผล นางสาวอมรรัตน์ชูแก้ว นางสาวอมรรัตน์มั่นคง นางสาวอัญชนาแซ่เฮง นางสาวมลิศลาเต็งลิ้ม นางสาวปารตีสุขรุ้ง นางสาวแพรนภาคล้ายลี นางสาววาทินีสิรุมมา นางสาววาสนามั่นคง นางสาวสุพิศลารัตนานนท์ นายสรศักดิ์โตอิน นายสิทธิชัยนกแย้ม นางสาวคณิษฐาเลิศล้ำ นางสาวกนิษฐาคีรีบุตร นางสาวกนิษฐาคมคาย นางสาวกนิภาดาราวุฒิมาปกรณ์ นางสาวกาญจนาคมคมาน นางสาวคณิษฐาเครือเช้า นางสาวแคทริยาทรัพย์สมใจ นางสาวจารุวรรณแสงทอง นางสา ชลิตาอิ่มเอิบ นางสาวนภาดาฉัตรมั่น นางสาวน้ำทิพย์ฟักวงทอง นางสาวพรธิดาขำนอง นางสาวพรทิพย์ตระกูลบุญยฤทธิ์ นางสาวพรทิพย์ชวรัตน์ นางสาวพัชราภรณ์ขาวปรี นางสาวมนทิตายิ้มกริ่ม นางสาวมาริสาเกษี นางสาววาลีพุทธคล้าย นางสาวศศิวิมลเหมือนละไม้ นางสาวสิริรัตน์ผาเพชร นางสาวสัตยาแก้วเนรมิต นางสาวสาวินีขันศักคุณาไทย นางสาวสาวิตรีขันแข็ง นางสาวสุกัญญามั่นคง นางสาวจุฑาทิพย์มีพรบูชา นางสาวสุนันทาเกตเจริญ นางสาวสุพัชชาแซ่จิ๋ว นางสาวสุวรรณาฤทธิ์ไวย นางสาวอภิตากาหลง นางสาวอภิญญาจิตเจริญ นางสาวอรวรรณจันทอง นางสาวณัฐอรจ้อยร่อย นางสาวอารีรัตน์เฟื่องฟุ้ง นายพานุวัฒน์พูลเกษม